พลาดไม่ได้คันนี้เลยที่อยากจะนำเสนอคือล้อแม็กสิบแปด หนึ่งชุดคุณออกไปไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วคันนี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าคันนี้ไม่มีกล้องมองหลังแต่เซ็นเซอร์สี่จุดนี้แม่นยำมากเบาะผ้าสีดำสวยมากอเนกประสงค์จริงๆครับรุ่นนี้ผมบอกเลยเริ่มต้นผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเซลล์บูมบอกเลยว่าดันทุกเคสและออกได้ทุกอาชีพคันนี้เลย สวัสดีครับพบกับผมเซลล์บูมบอยรถบ้านเช่นเคยวันนี้อยากจะมาแนะนำรถ รถหนึ่งคัน ที่แบบว่าอยากมารีวิวมากปกตินะบูมจะอัปเดตสต็อก ที่นี่จะมีน้องจำรีวิวรถวันนี้จะบอกว่าขอน้องจำเลยว่าพี่บูมเองอยากรีวิวมากคันนี้มองดูมันแบบบึกบึนอะเหมาะกับผมผมอยากรีวิวมากไปดูกันเลย Ford Ranger สองจุดสอง XLT ปี สองพันสิบหก นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล มาพร้อมกับสีขาว กระจังหน้าสีดำเดิมๆเนี่ยเขาจะไม่ใช่กระจังหน้าแบบนี้นะ กระจังหน้ามันจะเฉยๆหน่อย นี่จัดมาให้แล้วแต่งมาแบบดุดันเลยโลโก้ Ford Ranger นะครับ ไฟหน้านี่ไฟหน้ามาดูไฟหน้า ไฟหน้าทางถ้าเป็นทางการเขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์ ทางการเลยนะโปรเจคเตอร์ แล้วก็แล้วก็ไฟตัดหมอกตรงนี้ ไฟตัดหมอกบ้านๆเรียกไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกนี่เลย แล้วก็ไปดูต่อ โคมแล้วก็ไอ้นี่กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำแล้ว อันนี้เป็นชุดแต่งนะชุดแต่ง เดิมๆนี่ไม่ใช่แบบนี้แต่ชุดแต่งแต่งให้สวยขึ้น แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงตรงนี่เลยโคมกระจกเลย แล้วเป็นแบบว่าปรับไฟฟ้าเครื่องยนต์คันนี้มันหกสปีด แล้วก็พลาดไม่ได้คันนี้เลยที่อยากจะนำเสนอคือ ล้อแม็ก สิบแปด หนึ่งชุด คุณออกไปไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วคันนี้ แล้วดูยาง ชอบใส่แคมปิ้งตอนนี้มาแรงผมเห็น TikTok เขาถ่ายรูปกันมาแรงจัด ยางเนี่ยจะทางกลางทางฝุ่นลุยได้ทุกลุยได้ทุกแบบ ลุยได้เลยขึ้นเข่าลงห้วยทางธรรมดา คันนี้ไปได้หมดไปได้หมดเลย นี่อ่ะเดี๋ยวดูรอบนอกก่อนแล้วก็มือจับเป็นแบบโครเมียม แล้วก็มีตัวแต่งข้างในอีกอะเป็นสีดำเนี่ยให้รับกับให้รับกับชุดแต่งด้านหน้า แล้วก็คิ้วคิ้ว คิ้วนี่ All New Ford Ranger แล้วก็มีที่จับข้างบนนี้นะอันนี้ก็ไว้ยึดของยึดอะไรได้ ผมว่าใช้ประโยชน์ได้จริงอันนี้ใช้ประโยชน์ได้จริง บางคนนี่เอาจักรยานขึ้นไปเลย แล้วก็มีบาร์นะครับบาร์หลังบาร์หลัง มีบาร์หลังให้ แล้วก็ฝาถังน้ำมันนี่ก็เป็นชุดแต่งอีกของของนี่ของศูนย์นะ Ford Ranger นี่เห็นไหมเขาเขียน All New Ranger เนี่ย ของศูนย์ทั้งหมดผมไม่ได้แต่งจากข้างนอกเลยแต่งจากศูนย์เลย ด้านหลังก็มีนี่ เขาเรียกว่าไอ้นี่แล้วกัน กรอบกรอบ กรอบไฟท้าย สีดำมันให้ดุหน่อยแล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ Ranger แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าคันนี้ ไม่มีกล้องมองหลังแต่เซ็นเซอร์สี่จุดนี้แม่นยำมาก แม่นยำสุดๆ นี่ครับ สุดยอดคันนี้ชุดแต่งรอบคัน ผมอยากจะย้ำว่า ทุกคนทุกอาชีพสามารถออกรถคันนี้ได้ ในราคาเพียง ห้าแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อน เก้าพัน กว่าบาท เซลล์บูมบอกเลยว่าดันทุกเคสและออกได้ทุกอาชีพคันนี้เลย เดี๋ยวไปดูภายใน ไปดูภายในก่อนเลย ภายในในเห็นมือจับก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้ว มันจะมองออกทรงสปอร์ตทรงสปอร์ตหน่อย ทรงสปอร์ตแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนี่ ทุกปุ่มใช้ได้หมด นี่ อันนี้ล็อกอันนี้ปลดล็อก กระจกปรับไฟฟ้า ด้านในเลย นี่ด้านในเลยกระจกพับไฟฟ้ามีแล้ว กุญแจ นี่เป็นกุญแจพร้อมรีโมทแบบนี้ นี่ไงกุญแจพร้อมรีโมทนี่ กุญแจของเขาพร้อมรีโมท พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์เลย เดี๋ยวตาได้ฟังเลขไมล์กันเลย นี่ดูเลขไมล์เลยครับหนึ่งแสนสองหมื่นกว่าโลเท่านั้น รับประกันว่าไมล์แท้ นี่ครับเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกว่าโลรับประกันว่าไมล์แท้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะขับสบายมาก ขับไม่เมื่อย เกียร์ออโต้ แล้วก็หน้าจอด้านบนเล็กๆนะครับ ทำ media อะไรได้หมดเลย กดเบอร์โทรศัพท์รับสายอะไรได้หมดแอร์ปรับ อัตโนมัติได้เลยครับแล้วก็ช่องช่องชาร์จไฟสิบสองโวลต์สองช่อง โอ้มันแบบ เบาะผ้านะ เบาะผ้าสีดำสวยมาก อเนกประสงค์จริงๆครับรุ่นนี้ผมบอกเลย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่น่าเสียดายกับเจ้าฟอร์ดคันนี้นี่ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังมีที่ใส่แก้วกว้างขวาง นี่เลยครับ กว้างขวางมาก ไปด้านหน้ากันดีกว่า ผมบอกเลยนะว่าคันนี้ ไม่น่าพลาดจริงๆ สำหรับคนที่มองหารถสี่ประตูตัวสูง ใช้แบบ ไปใช้แบบใช้แคมปิ้งใช้ลุยหรือว่าใช้ตามท้องถนนทั่วไปคันนี้ผมแนะนำเลยว่ารถสวยจริงๆรีบมาดูเลยครับเพราะตอนนี้รถจอดที่สาขาราชบุรีนะรีบมาดูมีคันเดียวนะตัวนี้มีคันเดียว สองจุดสอง XLT เกียร์ออโต้นะครับก็ฝากไว้ด้วยกับผมเซลบูมสาขาราชบุรี แล้วก็ฝากติดตามช่องบอยรถบ้าน YouTube นะครับบอยรถบ้านเพชรบุรีแล้วก็เพจบอยรถบ้านสำนักงานใหญ่เพชรบุรีชะอำหัวหินราชบุรีด้วยนะครับวันนี้บูมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ